Kick.
สวัสดีค่ะสบายสไตล์แม่นะโมจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องทุกคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แม่นะโมพาพี่น้องมากินเมียงปลาเผาจ้ะปลานิ่นตัวใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะปลานิ่นตัวใหญ่ๆจ้ะพี่น้องจ้ามามามาเบิ่งปลานิ่นตัวใหญ่ๆเลยค่ะวันนี้วันนี้พามากินปลานิ่นเนาะค่ะเนาะอันนี้น้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มถั่วเนาะค่ะเนาะแล้วก็มี ข้าวปุ้นเนาะค่ะเนาะมีขนมจีนแล้วก็ซีฟู้ดค่ะผักมาเป็นสวนจ้ะพี่น้องจ้าวันนี้ผักมาเป็นสวนเลยนะจ๊ะนะจ๊ะมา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 สวยกันเลยค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องทุกกำลังแรงใจแม่นโมขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบพระคุณพี่น้องมื้อนี้มาฉลอง โฆษณาเขานะคะเนาะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อมาซื้อยาเด้อมาซื้อยากับแม่นโมเด้อค่ะเด้อผู้ใดปวดหลังปวดแอวมาซื้อมาอุดหนุนกันได้เนาะค่ะเนาะมาจ้ะมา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 กินเมียงปลาเผาน้ำกันจ้ะเลิฟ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 แฟนคลับทุกคนมาสวยเลยสวยเลยพี่น้องจ้ะปลานิลตัวใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆสดๆเลยพี่น้องจ๋า เอามาแม่นโมเลิกงานมากอะแวะตลาดนัด ตัวใหญ่ๆเลยจ้าปลานิลเนาะค่ะเนาะ สดๆพี่น้อง เนื้อหวานๆหอมหอมค่ะ ผักมาเป็นสวนจ้ะพี่น้องจ๋า มามามากินด้วยกันกินด้วยกันนะจ๊ะ มาพี่น้อง ผักแพรวยอดงามยังงามยังอัวจ้ะผักแพรว ผักแพรวผักแพรวนะจ๊ะ ผักซื้อมาจากคุณแล้วกะมาเก็บเอาอยู่บ้านตื้มอีกนะคะเนาะอยู่บ้านแม่น้ำโมกับปลูก นะค่ะพี่น้อง เมียงปลานิ่นเมียงปลานิ่นเนาะค่ะเนาะ มาค่ะมา อุ่มผักคำใหญ่ๆกินโลดค่ะพี่น้องจ๋าผักกินเลยเนาะค่ะเนาะกินดีมีประโยชน์ผักเข้ามากเลยค่ะ มามาจ้ะพี่น้อง ใบชะพูซื้อไอ้มาพร้อมกับไอ้นี่นิดเดียวแม่นโมมาเก็บเอาเนาะค่ะเนาะมาเก็บเอาอยู่ข้างบ้านตื้มอีก ผักงามคักอยู่ข้างบ้านก็เลย มีทั้งโหระพา มีทั้งผักแพรวบ้านแม่นโมจ้ะ มีน้ำจิ้มสองน้ำจิ้มจ้ะพี่น้องจ้ะมีทั้งซีฟู้ดมีทั้ง ถั่วเนาะค่ะเนาะแบบหวานนิดๆ น้องมา พร้อมกันเลยสามคนพ่อแม่ลูกเนาะค่ะเนาะ พร้อมกันเลยแซ่บๆอร่อยแซ่บเวอร์อร่อยแซ่บเวอร์พี่น้องจ๋า ปลาหวานหวานค่ะเนื้อปลาเนาะค่ะเนาะ ปลาหวาน ตัวใหญ่ ตัวละร้อยห้าสิบนึงพี่น้องจ๋า ตัวนี้ประมาณจากโลได้ลืมถามเพิ่นประมาณกี่โลได้ปะสองได้ไหม
อืม นิด
ลืมถามตัวละร้อยห้าสิบนึงพี่น้องจ๋า
ๆโลกว่า
กินเมียงหรือว่าเอิ้นว่าแป๊ะซะก็ได้เนาะค่ะเนาะแล้วแต่บ้านสิเอิ้นแม่นโมเอิ้นเมียงปลาเผาเนาะค่ะเนาะ
เผ็ดดีมากเลยเผ็ด อืม
มาจ้ะพี่น้อง ได้ยังกินเนาะได้อะไรกินมาเด้อมาเด้อ มากินกับแม่น้ำโมแซ่บๆเนาะค่ะเนาะ มากินด้วยกัน สะใจพี่น้องจ๋าน้ำจิ้มเพิ่นสะใจแห้ง เผ็ด เผ็ดแต่อร่อยเนาะค่ะเนาะ ผมว่าเผ็ดกับบ่แซ่บพี่น้องจ้า เผ็ดแต่อร่อยเผ็ดแต่อร่อย แล้วว่าเนื้อปลาหวานแห้งพี่น้อง เนื้อปลาอร่อยมากหวาน เผ็ด เผ็ดทั้งพ่อทั้งลูกแม่นเมื่อว่ากำลังพอดีเนาะค่ะเนาะ พูดกินเผ็ดกับสิว่าพอดีเบื้องใบชะพูใบนี้พี่น้องจ้า ดูใบชะพูใบนี้ก่อน กินข้ามยังไงจนมันตาเหลือกเลยพี่น้องจ้า อร่อยแซ่บเวอร์อร่อยแซ่บเวอร์นะคะเนาะ กินคำใหญ่ๆไปเลย ห่อพี่น้อง คำใหญ่หลาย กับ แต่ว่าน้ำจิ้ม ได้ใจเลยพี่น้อง สำหรับคนมักเผ็ดที่แม่นโมเนาะค่ะเนาะ พ่อบ้านกับน้องนโมเผ็ดแห้ง ฮูฮาฮูฮาแล้วแม่นโมว่ากำลังพอดีเนาะค่ะเนาะ กำลังอร่อย กินแหนมมาลูกกินแหนมกับข้าวนะข้าวกินสักคำหรือยัง มาจานมานี้ให้ เตะกลางป่าพี่น้องจ้าติด กินเสียดายเนาะค่ะเนาะตัวใหญ่ กินได้เบิดทุกหม่องแล้วแม่น้ำโม ตัวใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งพุงมัน อืม มาค่ะมาพี่น้องจ๋า มามาก้างปลาก้างมาไง เดี๋ยวได้เนาะค่ะเนาะ ตัวใหญ่ครับ เนื้อปลากระติด เนื้อปลากระติดน้ำก้าง เจ้าน้ำกินมาซาใจดีพี่น้องจ๋า <laughs> ซาใจให้น้ำจิ้มเผ็ดเนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้บ่กินเผ็ดแต่แม่น้ำโมว่าซื่อๆอยู่ พอป่านผู้ฮาวฮาหรอก น้องโมก็จะมักยองกิน คักหลายครับพี่น้องจ๋า กินข้าวด้วยนะครับกินข้าวด้วยนะครับ มาค่ะมา คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ ใส่จนตาสวดรวดพี่น้องเมื่อน้ำจิ้ม มาว่าเผ็ดกับเผ็ดอยู่เด้แต่แม่น้ำโมกินเผ็ดยังเผ็ดเนาะค่ะเนาะมาค่ะมา อืม กินคำไหนต้องยกนิ้วให้เนาะค่ะเนาะ แซ่บอีหลีค่ะ ถูกด้วยเนาะค่ะเนาะตัวบักไง ร้อยห้าสิบบาทพะนะเมนโมนว่าสองร้อย มันจะมีหลายราคาเนาะค่ะเนาะ แมนโมเอาตัวใหญ่ เพิ่นว่าร้อยห้าสิบบาทว่าซั่นป้าเอ้ย ไปเป็นตัวละสองร้อยมาค่ะ เผ็ดเผ็ดเผ็ดแต่ก็อร่อย มาพี่น้องจ๋า กินไปกินมากกับเผ็ดแล้วบัดนี้ ตัวปลานั้นหายากเนาะค่ะเนาะ <laughs> กินเบิด กินได้หมดมันตัวใหญ่เนาะค่ะเนาะมันบ่อึดแนวกินมันบ่อึดบ่อึดมองกินเนาะค่ะ ตัวมันใหญ่ หนังก้างก็มีประโยชน์นะจ๊ะหนังกับก้างเอาไปให้หมาต่อพี่น้องจ้ะ โอ้ตัวใหญ่ค่ะพี่น้อง มาค่ะ อร่อยแซ่บเวอร์ เผ็ดพี่น้องเผ็ด เผ็ดแล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้ยพี่น้องอิ่มแล้วค่ะเผ็ดเนาะค่ะเนาะอร่อยแซ่บเวอร์อร่อยแซ่บเวอร์เหลือแต่หัวค่ะพี่น้องจ๋าเหลือแต่หัวเนาะค่ะเนาะผักเป็นสวนกับเกลือเบิดถาดเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แม่นะโมกับพาพี่น้องพา เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องทุกคนเนาะค่ะเนาะมากินเมี่ยงปลาเผาพี่น้องจ๋าแซ่บๆเนาะค่ะเนาะ ฝากพี่น้องทุกคนเด้อค่ะเด้อฝากติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แม่นะโมเนาะค่ะเนาะถ้าไม่มี เอฟ ซี ไม่มีแฟนคลับบ่มีพี่น้องปองป่ายก็สิบ่มีสบายสไตล์แม่นะโมเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่นะโมก็สิลาไปก่อนค่ะคันผู้ใดมักผู้ใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสบายสไตล์แม่นะโมเด้อค่ะเด้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งจ้าเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แม่นะโมก็ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Kick.